ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ฝากให้ไปแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ กับเพื่อนคุณหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากว่าณตอนนี้ครับ Roblox เนี่ยมีการอัปเดตใหม่นะครับทำให้ตัวของ Roblox ครับไม่สามารถใช้ได้นะครับกับ Windows นะครับที่ต่ำกว่า 64 บิต ซึ่งตอนนี้มีหลายคนมากครับที่ประสบปัญหานี้นะครับและเล่นเกม Roblox ไม่ได้ ในคลิปวันนี้ครับผมจะมาอธิบายให้ฟังนะว่าทำไม Roblox ครับถึงอัปเดตแบบนี้นะครับและวิธีการแก้ปัญหาครับกับเรื่องนี้เนี่ยมันแก้ยังไงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับผมต้องขอย้อนความไปก่อนนะครับ ตั้งแต่นู่นนะครับวันที่ 15 ครับกุมภาพันธ์ เอาจริงๆข่าวเนี้ยผมพลาดไปจริงๆนะเว้ย เพราะผมไม่ได้ตามเลยกับประเด็นนี้เนื่องจากว่าข่าวเนี้ยมันปรากฏครับที่ Twitter นะครับ RTC ครับฉบับบราซิล ซึ่งเขาบอกครับว่า Roblox เนี่ยมีการขึ้นแจ้งเตือนนะครับกับคนที่ใช้ Windows นะครับแบบ 32 บิตนะครับ ซึ่งมันขึ้นเตือนครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ย Roblox ครับจะไม่รับนะครับ Windows ที่เป็นแบบ 32 บิตอีกต่อไปนะครับ ให้คุณเนี่ยครับทำการอัปเดต Windows ใหม่นะครับ เพื่อเล่น Roblox ต่อไปนะ ซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยคือมีคนแชร์กันน้อยมากครับทำให้หลายคนเนี่ยไม่ค่อยเจอกันนะครับ แล้วพอมาวันที่ 15 เมษายนครับที่ผ่านมานะครับ ก็มีคนแชร์ข่าวนี้ซ้ำนะครับ แล้วก็อธิบายเหมือนเดิมครับว่า Roblox เนี่ยขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ข้อความนี้นะครับ ตอนเข้าเกมนะครับ ซึ่งมาล่าสุดครับในสัปดาห์นี้เนี่ยกลายเป็นว่ามีคนประสบปัญหาเยอะมากครับเกี่ยวกับ Roblox ครับที่ไม่สามารถเล่นได้ครับ และขึ้นแจ้งเตือนครับ ข้อความแบบนี้ครับ โดยข้อความนี้ครับมันเขียนครับว่า Your Windows 7 system is too outdated, please install KB4 พวกนี้นะครับ ซึ่งถ้าแปลไทยง่ายๆเนี่ยก็คือ Windows 7 คุณเนี่ยครับ มันเก่าเกินไปนะครับ ให้อัปเดต Windows ใหม่นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะงงครับ เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยไปอ่านในตัวของ Operating System Requirement นะครับ หรือว่าอุปกรณ์แนะนำนะครับที่ใช้ในการเล่น Roblox เนี่ย ในข้อมูลเนี้ยมันจะเขียนครับว่ามันรับนะครับ Windows 7 นะครับ รับได้นะครับ แต่ว่ากลายเป็นว่ามันมีขึ้นเตือนแย้งกันแบบนี้ คือพูดง่ายๆครับว่าตัวของ Operating System Requirement ของ Roblox เนี่ยไม่ได้เขียนอัปเดตเพิ่มเติมนะว่าต้องใช้นะครับ Windows แบบ 64 บิตทำให้หลายคนครับสับสนนะครับกับตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีการแก้ไขครับกับไอ error นี้เนี่ยมีวิธีเดียวครับคือการที่ต้องอัปเดตนะครับ Windows คุณนะครับให้เป็นแบบ 64 บิต ซึ่งวิธีการอัปเดต Windows เนี่ยเอาจริงๆคือผมก็สอนไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าผมทำไม่เป็น <laughs> ผมก็ดูคลิปตาม YouTube ใน YouTube เนี่ยครับจะมีคนสอนอัปเดต Windows เยอะแยะมากมายครับ แนะนำอย่างเดียวคืออัปเดต Windows เนี่ยให้มากกว่า 32 บิตนะครับ อัปเดตเป็น Windows 7 ก็ได้ Windows 8 ก็ได้ Windows 10 ก็ได้นะครับ ขอแค่ว่ามันเป็น Windows 64 บิตขึ้นไปอะครับ ซึ่งหลายคนก็งงว่าเอาพี่สรุปแล้วเนี่ยทำไม Roblox เนี่ยถึงอัปเดต Windows ใหม่ ซึ่งจริงแล้วเนี่ย Roblox ก็ใช้ได้นะครับกับ Windows ที่เป็นแบบ 32 บิต ซึ่งสาเหตุที่มันต้องอัปเดตครับมันก็มาจากการที่ Roblox เนี่ยมีการเพิ่มตัวของ ByFont นะครับ ByFont ครับเป็นระบบป้องกันโปรแกรมโกงนะครับที่ Roblox เนี่ยเพิ่งใช้ล่าสุดณตอนนี้นะครับซึ่งจากข้อมูลที่เห็นมาณปัจจุบันนี้นะครับมันก็ชัดเจนครับว่าสาเหตุที่ Roblox เนี่ยครับปรับใหม่นะครับให้รองรับ 64 บิตเนี่ยเนื่องจากว่าเพื่อรับครับตัวของระบบของ ByFont นะครับที่ต้องใช้ครับ Windows 64 บิตขึ้นไปนะครับในการใช้งาน ไม่งั้นเนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับแล้วก็เล่น Roblox ไม่ได้นะครับ อันเนี้ยหลายคนที่ประสบปัญหาเนี่ยน่าจะเข้าใจนะว่าทำไม Roblox เนี่ยครับต้องอัปเดตนะครับ Windows ใหม่นะซึ่งใครที่อยากหาวิธีการแก้ไขครับหรือว่าอัปเดต Windows เนี่ยแนะนำเขาว่าให้พิมพ์หาตาม YouTube นะครับหรือใน Google นะครับมันจะมีสอนอยู่นะครับถ้าจะไม่ผิดเนี่ยในตัวของ Google นะครับ Windows ครับมันจะมีไฟล์ให้โหลดเองเลยนะครับใครที่ทำเป็นเนี่ยก็ทำไปเลยนะครับแต่ว่าใครที่ไม่ชัวร์จริงๆเนี่ยแนะนำครับให้หาร้านทำนะครับแต่ว่าทำเองจะดีกว่านะครับถ้าคุณทำเป็นนะครับ จะได้ไม่เสียตังค์ด้วยนะครับกับเรื่องนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม